สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เกลือเป็ดพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วหลังจากที่มาแต่อัดเพลงฮอดเฮือนก็สนละวนเลยบัดนี้หลายเวียกบัดนี้ยากเวียก
สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่จึ้งก็ไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
คิว มีจืนพาหมอแหละ
แม่นไปหาหมอ ขี่รถจักรไปอั่นพาแม่ไปหาหมอพาแม่ไปขาสลอมละไปแม่ไปอันนั้นซี่เราอ่ะ
อืมแล้วเมื่อยแฮงเนาะ
เราเมื่อยแห้งเลยเราบ่อยากอยู่เฮือนเราก็พาเอา สนี่กับอันนั้นก็จนแต่งตัวบ่ถือกับพ่อใหญ่จ้อยไปยังเขาอาบน้ำอยู่เอ้ยเอิ้นออกมาแต่ห้องน้ำก็เลยไปเลยน้องนัดกับแม่ใหญ่จื้นกับสอนกัน
อืม
แต่เพิ่นเป็นเมื่อยแห้งเทหนทางกันเด้เพราะว่า เพิ่นสิฮอดห้องหมอที่กี้ว่าจะอัดสามพอแล้วมันหักอัดกันบ่ได้ที่มีคนใหญ่ๆเต็มรถบ่มีบ่นั่ง
อืม
ไปแล้วก็ยังเหลือแต่นี่แหละนี่ พวกขี้หกนี่แหละนี่
แล้วแต่มีลูกอ่อน
แม่น
ไปใช้บ่ได้
แม่น
คิว คิวยังเป็นหวัดอยู่บ่
ให้แน่แล้ว
คิงฮ้อนเด้
บ่บ่ได้ฮอด
บ่ได้คิงฮ้อนบ่
ให้แน่แมวยาให้กิน
มากันยากพี่น้องเอ้ยไม่ลูกอ่อนก็ข้าเอาลูก
แม่น
<laughs> ง่วงกันยังบ่ได้เลี้ยงซั่นเด้นี่พอนี้เราออกเลี้ยงงัวถ่า
แม่นปะ
น้องกิ๊กไปกลางมองบ่
แม่นกิกิไปกลางมอง
เฮาก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็ออกไปกลางมองเลี้ยงงัวนำ
เป็นไงจื้นเพิ่นอยากกินป่นปลา
อืม
เล็กๆขึ้นมาบ่จัก
เฮาก็สิเกลือเป็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน ก้อยห้ำแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็ ออกหน้าเลี้ยงงัวพุ่นแหละ เลี้ยงงัวซอยพออันเนย เช็ด นั่นก้อยน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ยอุ้ย ตอนนี้ก็เกลือไปเกลือว่าก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยเผาแห้ง เฮ้ย ตอนนี้เกลือไก่เกลือเป็ดเรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เอาเป็ดเข้าคอกเรียบร้อยเอาเข้าพื้นเหล้า เฮาก็สิออกหน้าต่อเลยบัดนี้ เผาพี่น้องเอ้ย ว่าแบบเผา ว่าวกับเผาว่าว เผาเฮ็ดเผาไป ค่ำเลย สิไปกลางมองซอยน้องกิ๊กก่อน น้องกิ๊กออกก่อนแล้วเอามองออกกลาง อยู่หน้าว่าซั่น ออกผู้เดียวเพิ่นโอ้ย ไปกลางมองผู้เดียว พาไปน้ำลังก่อน พาย่างก่อน ลงน้ำผู้เดียวเนาะ ไปกับแกมบุ้มสงสัย คือปล่อยเพิ่นไปผู้เดียวเด้ ลูกน้องต่อพี่น้องเอ้ยฮอดหน้าแล้ว สิย่างลูกน้องบัดนี้ พูด เห็นแต่หัว พออันเนย พอเนยแล้วพี่น้องสงสัยกลางมอง เขาสิออกมาเลี้ยงงัว แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงซ้ำ เขาคอกแล้ว เฮาก็สิลง ไปน้องพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเพิ่นกลางหมองก่อน ได้บ่ปลานะ กำลังกางพุ่นวะ เอว คิดว่ากลางแล้วเลย กำลังกาง กำลังสิมากางมอง กำลังสิมากางมองเอาป่า ว่าสิลงกลางซอย บ่ได้ลงซะ ลงกิ๊กกับลุง ต้อยเพิ่นลงก่อน คิดว่ากิ๊กมากลางมองผู้เดียวเราสิมากลางมอง
เบิ่งขึ้นดู เบ็ดมันตก
นี่ควัน กิ๊กมากลางมองผู้เดียว
ดึงขึ้นมาสิ มองอยู่ พี่ไปพี่
ปลาหกอะไรเนาะหญ้าเต็มหนองเลย
มองน้อย ยุ่ง เรื่องการเนี่ย
แถวขอบหนองแต่เก่าบ่มีหญ้าลายปานนี้เลย เขานก หญ้าเขานก เขาเอิ้นว่าหญ้าเขานก
สนุกมัน
อืม
แม่นว่าอย่างสนุก
อืม หญ้าเขานก
ความมัน
ปีนี้มีหลายแต่เก่ามีบ่หลาย
โอ้ไปแล้วตอนนี้มันสิเลิก
หญ้าหยังซะคันว่าหญ้าเขานก
ดึงไปนี้มันกลับไปยังน่ะไปนี่น่ะนี่ ถือนี่ไปเลย
บ่เลิกบ่
หยุดหยุด เวลาบอกให้ดึงดึงโคตร ของโคตรเนี่ย ไปยังบุเลิกไอ้น้อยเอ๋ละมัน จะให้คนดึง ดึงไปเลย หยุดก่อน
ว่าสิลงกลางมองคักแน่
ดึงหยุด
เตรียมตัวมาว่าสิลงกลางมอง ไปลงซ้ำ พี่น้องตอนนี้ก็ กลับขึ้นมาเที่ยงแล้ว หลังจากที่ หลังจากที่มาแต่น้องแล้วขึ้นมาเที่ยงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผมก็กุดกูด หลังจากที่ กลางมองแล้วก็กู้มองเรียบร้อย น้องกิ๊กกับลุงต้อยเพิ่นกู้มองเรียบร้อยเพิ่นว่า ป่าใหญ่เฮ็ดมองขาด มุนหมดว่าซั่นขาดเบิด ป่าก็บ่ได้บัดนี้ บ่ได้ปูได้ปลาพี่น้องเอ้ยมองขาดว่าซั่น บ่ถือแซ่บ มันแบบว่ามันถือเลยมันมันดีนเด้ มันขาดเลยมองน่ะล่วงเลย ล้มหมดคน ตอนนี้ก็สิจับไก่ จับไก่ดีดำๆนี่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  สงสัยจะเป็นตัวนี้เลย เบิ่งก่อน ลุงต้อยกับน้องกิ๊กขึ้นมาก่อนเพิ่นมาเลือกเอา เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะสิจับตัวใด สิได้จับไก่เมื่อต้มพี่น้องเอ้ย บ่ได้ป่าแล้วจับไก่เมื่อต้ม ก็สิไล่คุบเลย ไล่คุบไก่ บ่มีข้าวบ่มีข้าวอ้อยข้าวอยู่บ้านผมบ่มีแนวอ้อย <coughs> จะไล่คุบเลย ไล่ปั๊มเอาเลย มาเบิ่งมาส้มกันเด้อ <coughs> ฮะ <coughs> ไล่งัวเขาคอกก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแจกขมเหลาแล้วนี่ จะแจกขมเหลากันได้จะแจกขมเหลากันได้หัว สองขาหลังเดือคืนนี้หัวปากรุดข้างรุดเลยนี่ <coughs> ปาดบตีงเลย เนี่ยเห็นว่าสิบไป ถึงไม่เสีย <coughs> อยู่จนเบิดแห้งกันยังบ่อยากย่างพี่น้องเอ้ย สงสัยเป็นผู้เจ้า เริ่มจักไหล คอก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  คอก คอกเขาแรง เขาคอกเขาแรงเขาแรงเขาคอก
สบายดีป่ะลุง
เป็นยังไงป่าขาดเบิดมองมุนมืด
ได้โตไปลุงเลยสบาย
ป่าใหญ่บ่ป่าใหญ่บ่จักโล
โอ้ก็ใหญ่เด้อ
ใหญ่สมงัวนี่บ่
น้อยตัวเลย
<laughs> เดี๋ยวป่าใหญ่สมงัวเฮ็ดมองขาดมุนมืดว่าซั่น เพิ่นว่าป่าใหญ่เฮ็ดมองขาด มันก็สิซ้ำงัวแต่ว่า
ตัวใหญ่ ปลาใหญ่
<laughs> ป่าใหญ่ซ้ำงัวนี่บ่
อย่าว่า
ช่องตูนี่บ่ พ่อแล้วบ่ บ่ออกกินข้าวบ่ นี่ นี่เก็บเอาเพียแล้วมาเฮ็ดเจล <coughs> กลับบ้าน ถีบเร็ว บ่ได้จับไก่ครับ เลยงัวหอกแล้วกะ บ่ได้จับไก่บัดนี้ มีแต่แนว หาป่าก็บ่ได้ ไก่ก็บ่ได้จับบัด กลับบ้านฟรี สิมาจับไก่อยู่บ้านพุ่นแหละ <laughs> เพราะไก่อยู่นามันมีบ่หลายตัว เอาไว้ไก่อยู่นา เลยจะมาจับไก่อยู่บ้าน บรรยากาศยามค่ำๆแรงๆสิมืดแล้ว ยายจื้นเพิ่นไปห้องหมอแก่งเกาะพี่น้องเอ้ยจะเป็นจังไดแหละ ซุ่มปานัดปาสนี แม่แก้มบุ๋ม เพิ่นไป เพิ่นพาแม่ยายจื้นไป หาหมอเนาะ แต่ว่าเราก็บ่ได้อยู่ดอกตอนนั้น ตอนซุ่มป้าพาแม่ยายไปหาหมอนะ เราบ่ได้อยู่เรือนเพราะว่าเราไป อัดเพลงให้เขาเนาะเราก็ติดงาน มีเวียก เราก็เลยบ่ได้รู้บ่ได้เห็นตอนเพิ่นไป ได้ยินแต่น้องคำว่า แม่ยายไปหาหมอแล้ว จักสิได้มาหรือบ่มื้อนี้เนาะ สิได้นอนโรงบาลหรือสิได้มาเด้ สงสัยสิได้นอนโรงบาลพู้นแหละคิดว่านะ เรื่องใดก็บ่รู้เนาะ เราลุ้นรอชมกันว่า สิได้มาบ่ ผมก็ยาวยาวโอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปเท่าใดเห็นเจ้าของ ถ่วงแต่ผมเจ้าของว่ามันยาวแฮง หนวดก็คือคนป่า ต้นกล้าแบบคนป่าเลย หนวดก็ยาวผมก็ยาวยังบ่ได้ไปตัดเลย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สิมืดแล้ว เบื้องขาวทางหลังเนี่ย มันกลมหมดแล้วขาวน้ำมันหมดแล้วมันใกล้สิออกแล้วเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ เกี่ยวข้าวแล้วลมลองวีวีแล้วนี่มื้อนี้ลมลอง มื้อนี้ลมลองนะพี่น้องเอ้ยลืมบอก ลืมบอกว่ามื้อนี้ลมลองแล้ว แต่เก่าก็ลมขึ้น มีมื้อนี้ลองลมลองวีวีลมหนาวเด้ เย็นหนาว อาบน้ำตะเวนเด้อพี่น้องเอ้ย ทางใดรู้สึกว่าหนาวแล้วก็อาบน้ำตะเวนเด้อ เป็นห่วง ดูแลสุขภาพทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกคน บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรือ ในประเทศเนาะ อากาศเย็นแฮง มันเริ่มเย็นแล้ว อยากเมื่อบางเลยสิฮอด เฮาก็สิได้ขอลาคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์รับชม ช่องน้องคำเด้อพี่น้อง สบายดี พบกันคลิปต่อไปเด้อ อย่าลืมไลค์กันเด้อ